สวัสดีครับเด็กๆทุกคน นี่คือปฐมบทของวิชาคณิตศาสตร์ เนื้อหาที่พี่ส่ายจะสอนน้องนะครับ จะครอบคลุมข้อสอบ O-NET ข้อสอบ PAT 1ข้อสอบวิชาสามัญเป้าหมายของพี่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือต้องการคะแนนในวิชานี้ 80% เนื้อหาพี่เขียนไว้ครบถ้วน แนวโจทย์ที่สำคัญมีครบ ดังนั้นหลักการที่น้องควรต้องเข้าใจก็คือ เรียนกับพี่ไม่มีอัจฉริยะ ทุกอย่างเกิดจากความตั้งใจ การทำหน้าที่ต้องใช้ความรู้ ความรู้ต้องเกิดจากการดูการฟังและการลงมือทำโอเคไหมครับ ดังนั้นจงตั้งใจฟังเรื่องทั้งหมดที่พี่ส่ายจะสอน โอเค แต่ละประเด็นก่อนที่จะดูต่อไปอย่ารีบดูมาก รีบไม่ว่าแต่ต้องหายสงสัยต้องไม่มีความกังวล จะต้องเคลียร์ข้อสงสัยในเรื่องที่กำลังเรียนอยู่ให้เด็ดขาดก่อน เพราะเนื้อหามันจะสั่งสมไปเรื่อยๆ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ใช้เป็นเครื่องมือในการศึกษาวิชาอื่น ดังนั้นถามว่าจำเป็นไหมจำเป็น และเกิดใครก็ตามแต่ที่ต้องสอบเข้าในคณะนะครับ เช่นพวกแพทย์ทันตะวิศวะบางสาขานะครับ หรือบางการคัดเลือกจะต้องใช้คะแนนคณิตศาสตร์ บัญชีได้ใช้ เศรษฐศาสตร์ก็มี ดังนั้นเป็นวิชาที่สำคัญและมีหน่วยคะแนนค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเวลาน้องเรียนไปพี่ขอบอกน้องว่าจุดสำคัญของเรื่อง ถ้าเมื่อไหร่พี่ส่ายพูดถึงสมบัติทางคณิตศาสตร์ ต้องให้ความสนใจ สมบัติทางคณิตศาสตร์มันก็คือสูตรทางฟิสิกส์โอเค สูตรทางเคมี โอเคนะ ดังนั้นเนี่ยต้องให้ความสนใจตั้งใจฟังอย่างดีนะครับ แล้วขอให้น้องประสบความสำเร็จในการเรียนก็คือเรียนได้อย่างเข้าอกเข้าใจโอเคเนาะ และอย่าลืมนะครับ หลังจากเรียนไปปุ๊บ เราจะเรียนเนื้อหาไปทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาตะลุยโจทย์กัน ตอนนี้น้องเข้าเรียนเนื้อหาได้เลยครับ สวัสดีครับเด็กๆก็มาดูที่หัวข้อแรกนะครับในเรื่องของเซตเราจะพูดถึงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเซตพี่จะพูดประเด็นสำคัญอยู่น่าจะ 5 ประเด็นนะก็คือเรื่องของเซตจำกัดเซตอนันต์เป็นสมาชิกเซตไม่เป็นสมาชิกเซตแล้วก็เซตว่างเรามาเริ่มเลยนะครับ ในประเด็นแรกก็คือเรื่องของเซตจำกัดก็คือเป็นเซตที่สามารถหาจำนวนสมาชิกได้ อย่างเช่นน้องดูเซต A นะครับเซต A ก็จะมีจำนวนสมาชิกที่น้องเห็นอยู่นะก็คือว่าจะมีเลข1นะครับปีกา1นะครับปีกา1 2นะครับปีกา1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นแปลว่าตอนนี้เห็นกันชัดเจนว่าเซต A ของเรานั้นมีจำนวนสมาชิก4ตัว ก็เลยเขียนว่าจำนวนสมาชิกของเซต A นะฮะเท่ากับ 4 นับได้แบบนี้เรียกว่าเซตจำกัด ต่อไปนะครับเวลาเราจะบอกว่าใครเป็นหรือไม่เป็นสมาชิกนะครับอย่างเช่นเลข1ที่น้องเห็นนะครับเลข1เป็นสมาชิกก็เขียนว่า1เป็นสมาชิกของ A เห็นไหมครับ ปีกา1ก็เป็นสมาชิกก็เขียนว่าปีกา1เป็นสมาชิกของ A สัญลักษณ์แบบนี้คือเป็นการบอกว่าเป็นสมาชิก แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นสมาชิกน้องลองดูนะครับ ปีกา1 2 3เฉยๆในนี้4ตัวนี้ไม่มีตัวไหนเลยครับที่เป็นปีกา1 2 3ใกล้เคียงที่สุดก็คือปีกา1 2 3จุดๆแปลว่าตัวนี้ไม่เป็นสมาชิกของ A วิธีการเขียนก็คือใช้สัญลักษณ์แบบเดียวกัน แต่ว่ามีเส้นคั่นอย่างนี้ เรียกว่าไม่เป็นสมาชิกของเซต A เห็นไหมครับโอเคคราวนี้มันมีตัวหนึ่งนะฮะที่ข้อสอบชอบถามนะครับเรื่องของเซตว่างเซตว่างก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิกข้างในนะครับแต่ต้องมีปีกานะเป็นปีกาแต่ไม่มีสมาชิกข้างในเราเรียกเซตว่างเขียนแบบนี้ก็ได้จะเขียนแบบนี้ก็ไม่เลวเราเรียกว่าเซตว่าง จำนวนสมาชิกนับได้ไหมนับได้การไม่มีก็คือนับได้ว่าสมาชิกศูนย์ตัวจบนะครับคราวนี้ไปดูเซตอนันต์เซตอนันต์ก็คือไม่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ยกตัวอย่างเซต B ในนี้ มีสมาชิกคือเลข1เลข2เลข3ไปเรื่อยๆคือเลข4 5 6ไม่รู้ไปจบตรงไหนก็แปลว่า ไม่สามารถหาจำนวนสมาชิกของเซต B ได้ เราเรียกเซต B ว่าเซตอนันต์เห็นนะครับจบนะครับในประเด็นแรกง่ายๆนะเป็นความรู้พื้นฐาน